สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Miley Homemade วันนี้เราจะมาทำขนมปังหน้าเนยสดกระเทียมกันค่ะ วันนี้เราจะใช้สูตรลดต้นทุนนะคะ แต่เนื้อขนมปังเราเนี่ยยังอร่อยแล้วก็นุ่มเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตาม Miley Homemade ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนะคะ นำแป้งขนมปังค่ะ สองร้อย กรัม มาผสมกับแป้งเค้กนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลค่ะ ห้าสิบห้า กรัม ถ้าใครไม่ชอบให้มีรสหวานสามารถลดลงได้นะคะ เหลือ สามสิบ กรัมก็ได้ค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ และยีสต์ค่ะ ห้า กรัม ทำการผสมนะคะ ให้ส่วนผสมของแห้งเนี่ยผสมรวมตัวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนผสมของของเหลวค่ะ วันนี้เราใช้นมสดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ ผสมกับไข่ไก่นะคะ ใช้เบอร์สองค่ะ หนึ่งฟองนะคะ ผสมให้ไข่ไก่และนมสดค่ะ ผสมรวมตัวกันนะคะ เมื่อไข่ไก่กับนมสดผสมรวมกันแล้ว เราก็นำมาเทลงไปในส่วนผสมของแป้งค่ะ ทำการผสมนะคะ ให้แป้งจับตัวรวมตัวกันเป็นก้อนนะคะ ไม่ให้มีเม็ดแป้งนะคะ พอส่วนผสมเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของไขมันลงไปค่ะ วันนี้เราจะใช้น้ำมันพืชนะคะ แทนส่วนผสมของเนยสดเพื่อเป็นการลดต้นทุนค่ะ น้ำมันพืชที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เราสามารถเลือกเป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ น้ำมันคาโนล่า หรือว่าน้ำมันจากเมล็ดดอกทานตะวันก็ได้ค่ะ ก็ที่เราเลือกใช้อันนี้เพราะว่าเวลาเราเก็บหรือทำแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเหม็นหืนสักเท่าไหร่ เพื่อนๆทำการนวดรวมให้รวมกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าเราสูตรนี้ค่ะ เราสามารถใช้มือนวดได้นะคะ ใช้มือนวดนี่ก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ว่าในคลิปนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องนวดค่ะ ใช้เครื่องนวดนี้จะอยู่ประมาณ สิบห้า นาที ตัวเนื้อแป้งเราก็เนียนนุ่ม แล้วก็สามารถขึงเป็นฟิล์มได้ค่ะ ทำการพักแป้งนะคะ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งนะคะ ครบ หนึ่งชั่วโมงแล้ว เราจะนำแป้งค่ะมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ วันนี้เราจะตัดแบ่งเป็นทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะคะ ก็ขั้นแรกนะคะ ก่อนที่เราจะนำแป้งโดออกมาจากอ่างผสมนะคะ เราก็จะทำการทาเนยสดหรือว่าทาน้ำมันพืชค่ะ ที่บนโต๊ะก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยติดโต๊ะนะคะ ทำการตัดนะคะ แล้วก็ชั่งเป็นก้อนเท่าๆกัน สิบหก ก้อนค่ะ สูตรแป้งขนมปังที่เราใช้วันนี้นะคะ ที่เราใช้น้ำมันแทนเนยสดนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำขายได้นะคะ ก็คือเนื้อสัมผัสเนี่ยที่ได้ก็คือจะเนียนแล้วก็นุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากจะลดต้นทุนอีก เราก็จะสามารถเปลี่ยนจากตัวนมสดเป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ก็ทำการเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ใช้เนย หรือว่าไม่ใช้เนยก็เป็นน้ำมันก็ได้ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆตัดแป้งนะคะ เป็น สิบหก ก้อนแล้ว เราก็จะทำการคลึงค่ะ รวบให้ตึงนะคะ แล้วก็ทำการคลึงทีละลูกค่ะ ทำจนครบทั้ง สิบหก ลูกนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวแม่พิมพ์ค่ะ เป็นถาดขนาด แปดคูณแปด นะคะ เพื่อนๆก็เรียงตัวแป้งโดของเราที่คลึงเป็นก้อนกลมแล้วนะคะ เรียงลงไปในถาดค่ะ หลังจากที่เราเรียงลงไปในถาดครบแล้ว เราก็จะทำการพักแป้งนะคะ ให้แป้งเนี่ยขึ้นเป็นสองเท่า หรือใช้เวลาในการพักประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ระหว่างที่พักแป้งนะคะ เราก็จะมาเตรียมหน้าเนยกระเทียมกันค่ะ โดยใช้เนยสดนะคะ ประมาณ สี่สิบ กรัมค่ะ อ่า เป็นเนยที่อ่อนตัวแล้วนะคะ มาผสมกับน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ทำการผสมนะคะ ให้เนื้อเข้ากันดีค่ะ เมื่อเนื้อผสมนะคะ เข้ากันดีแล้ว เราก็จะเติมตัวกระเทียมสับนะคะ วันนี้เราจะใช้กระเทียมจีนนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ กลีบค่ะ สับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมสักเล็กน้อยค่ะ ทำการผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็เตรียมใส่ไว้ในถุงบีบได้เลยค่ะ หรือเราจะใช้ถุงแกงก็ได้นะคะ หลังจากที่แป้งเราพักได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาทาหน้าด้วยไข่ก่อนนะคะ แล้วก็จึงจะทำการกรีดหน้า เวลาเราเริ่มทำการกรีดหน้าขนมปังนะคะ เราจะใช้ใบมีดหรือใบ หรือมีดที่คมค่ะ เพราะว่าการใช้ใบมีดที่คมเนี่ย เวลาเรากรีดออกมาเนี่ย หน้าขนมเราจะสวยงามค่ะ เพื่อนๆสามารถกรีดเป็นแนวเฉียงหรือเป็นแนวกากบาทก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆ เมื่อเราทำการกรีดหน้าขนมปังเสร็จแล้ว เราก็จะมาตกแต่งหน้าขนมปังด้วยเนยสดกระเทียมที่เราได้เตรียมเอาไว้ค่ะ เราทำการบีบตัวเนยสดกระเทียมนะคะ บีบไปตามตัวร่องที่เรากรีดเอาไว้ค่ะ เราจะบีบมากหรือน้อยนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ ตามชอบเลยค่ะ หลังจากที่เราบีบเสร็จนะคะ เราก็จะนำเข้าไปอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ นานประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีนะคะ ก็สังเกตเตาแต่ละบ้านด้วยนะคะ อาจจะใช้เวลาไม่เท่ากัน หลังจากสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาผึ่งบนตะแกรงนะคะ ให้คลายความร้อนนิดนึง ถ้าสังเกตนะคะ เนื้อตัวขนมเนี่ยจะนุ่มมากๆ เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดเป็นขนมปังหน้าอื่นๆ หรือเป็นขนมปังใส่ไส้อื่นๆก็ได้นะคะ ขนมปังทำง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลองทำได้นะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe Miley Homemade ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเราด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ